นี่สวัสดีจ้ะ วันนี้ย่ามาเก็บ ย่าจะต้มยำ ย่าก็มาเก็บผักชี ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยเนี่ย ย่ามาเก็บผักชีใบเลื่อย เพื่อจะเอาไปต้มยำ เพราะย่าซื้อปลาไว้ ซื้อปลาไว้100ย่าก็คือจะต้มยำปลา ย่าก็ต้องมาเก็บผักชีใบเลื่อยเนี่ย เก็บวางไว้ก่อน เด็ดผักชีใบเลื่อยย่าก็จะเด็ด ข้างล่างก้านล่างๆเก็บเด็ดก้านล่างไปเนี่ยแค่นี้ย่าก็พอแล้วผักชีใบเลื่อยได้แค่นี้ย่าก็พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาตะไคร้ก่อน ตะไคร้ ก็เก็บตะไคร้มาได้ ตะไคร้มาได้แล้วเนี่ย ตะไคร้กับใบ ผักชีใบเลื่อย สองอย่างเราจะต้มยำ แล้วก็มาตั้งน้ำเก็บ ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งกับ ตะไคร้มาได้เสร็จก็มาตั้งน้ำแล้วก็จะใส่หอมแดง ไปต้มยำปลาก็ใส่หอมแดงไป แล้วก็จะติดแก๊ส เพื่อให้ ติดแก๊ส เพื่อให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ปลาซื้อปลาไว้100เพราะว่าจะต้มยำปลา ต้มยำปลาก็ อันเนี้ยเดี๋ยวพอน้ำเดือดก็จะใส่ปลาแล้วก็ปรุงรส อันนี้เดี๋ยวก็เอาชูรสใส่หน่อย เดี๋ยวหาชูรสก่อน ดูชูรสก่อนวางไว้ไหนชูรสเอา ชูรสเดี๋ยวเอาช้อนตักหน่อย เอาชูรสใส่หน่อยนึง เพื่อให้มีรสอร่อยนี้ ชูรสเนี่ย ใส่ชูรสไปปลายช้อนใส่ชูรสไปนะ เนี่ย ใส่ชูรสไปหน่อยนึง ต้มยำปลานิล ก็พอใส่ชูรสอ๋อใส่น้ำปลาไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นน้ำปลา ก็จะใส่น้ำปลาไปเลยใส่ไปครึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยใส่น้ำส้มใส่ มะนาว อันนี้ย่าก็จะปิดฝาเพื่อให้ น้ำเดือดแล้วค่อยใส่ปลา ใส่ปลาแล้วก็ใส่น้ำมะนาว ย่าก็จะปิดฝาไว้ก่อนเพื่อให้เดือด อ้าว นี่ก็น้ำก็เดือดแล้ว ต้มยำ แต่ย่าลืมใส่ใบมะกรูด อันนี้ย่าก็เอาใบมะกรูดมาใส่ทีหลังอีกรอบ ย่าเพิ่งไปเก็บมา ก็ใส่ใบมะกรูดไป แล้วทีนี้ก็จะเอาปลาใส่แล้ว จะเอาปลาใส่ เนี่ย ปลา นี่ว่าเขาจะเอาปลาใส่ ปลา4ตัว 4ตัว100เนี่ย ย่าซื้อมา4ตัว100เนี่ย ย่าก็จะเอาปลาใส่ ย่าซื้อมา4ตัว100เนี่ย ใส่เลย ใส่ก็เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดก็ใส่ต้มมะขามอีกรอบหนึ่ง น้ำนอง เช็ดมือก่อน อันนี้ย่าก็จะปิดฝาอีกรอบหนึ่ง ย่าก็ค่อย ปรุงรสชิมให้ปลาสุกอีกรอบก่อน อ้าว แล้วก็เดือดแล้ว ใส่ปลาไปน้ำก็เดือดแล้ว ทีนี้ย่าก็จะใส่น้ำมะนาว แล้วก็ชิมรสว่ารสชาติเป็นยังไง ว่าอร่อยแค่ไหน หอม หอมกรุ่นเลยอะ หอมเครื่องเทศ อ้าว ย่าก็จะใส่มะนาวเนี่ย ใส่มะนาวลงไปเลยเนี่ย ย่าก็ใส่มะนาว เดี๋ยวชิมก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไง รสเปรี้ยวเค็ม อร่อยหรือยัง เดี๋ยวคนก่อน หอมมากเลย ชิมก่อน ชิมก่อน ชิม อ่อนเค็ม อ่อนเค็ม ใส่น้ำปลาให้หมดไปเลย อ่อนเค็มก็คงใช้ได้นะ แต่พริกไว้ใส่ทีหลัง แต่พริกขี้หนู เพราะย่าไม่กินเผ็ด ย่าจะกินปลาเปล่าๆไง ย่าก็ไม่ใส่พริก ใครอยากกินเผ็ดก็ค่อยใส่พริกทีหลัง ย่าก็จะชิมอีกรอบว่าเค็มพอดียัง อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว เค็มพอดีแล้ว ทีนี้ย่าก็ไปเอาต้นหอมมาโรย ถ้าปลาสุกย่าก็ไปเก็บต้นหอมมาเนี่ย ต้นหอมที่ย่าปลูกไว้ เหมือนเดิมมาที่ปลูกหัวหอมไว้คราวคลิปที่แล้ว ย่าก็เอาใบมันมา ไว้ใส่โรยหน้า เดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อน แล้วย่าก็จะใส่เลย อันนี้ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง ให้ปลาแบบระอุอีกหน่อยหนึ่ง แล้วย่าก็จะ ตอนนี้ก็เดือดอีกรอบหนึ่งปลาคงสุกแล้ว เดี๋ยวย่าจะเอาต้นหอมโรย ต้นหอมโรย เนี่ย โอ้โห หอมมาก ย่าก็ จะกินเย็นเนี้ย ไม่กินข้าวอ่ะ จะกินปลาเปล่าๆนี่แหละ เพราะว่าย่าอ้วน แล้วหมอก็ให้ลด อาหารเย็น ย่าก็เลยว่า จะกินปลาเปล่าๆ ต้มยำปลาเปล่าๆนี่แหละ ตอนนี้ให้แบบ น้ำตาลได้น้อย เพราะย่าเป็นเบาหวานไง ย่าก็ต้องลดน้ำตาล ย่าก็จะไม่กินข้าวเย็น ก็จะอดใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เลย ก็จะพยายามอ่ะ อันนี้ย่าก็จะเอาต้นหอมมาโรย นี่ต้นหอม ย่าเก็บมาหน้าบ้าน ต้นหอมโรย ให้มีกลิ่นหอมๆ เนี่ย ย่าก็เอาต้นหอมโรย อันนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เสร็จ เอ๊ะ ขอชิมน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ว่าถ้ากลิ่นปลาออกมาแล้วมันเป็นไง เปรี้ยว เปรี้ยวหวานมันเค็มดีไหม อร่อยเชียว อร่อยมากเลย เที่ยวนี้ กลิ่นใบมะกรูดกับ เครื่องเทศมันออก ใบมะกรูด ใบผักชีใหญ่ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ กลิ่นตะคงตะไคร้มันออกหอมมากเลย แมวก็มาจ้องได้กลิ่นปลา เขาก็มานอนหมอบอยู่ข้างล่างเนี่ยแมว เนี่ย โอ้โห น่ากิน วันนี้ก็จะมีต้มยำปลา แค่นี้แหละจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ